ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 ใจของเรามันตกอยู่ในกฎของวิมุตติ มันไปได้หรือยัง มันเกิดขึ้นมาหรือยัง การทำความเพียร อย่าไปกลัวว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไรก็ตาม ให้เรากำหนดความรู้ไว้ มันรู้อยู่ที่ใจของเราไม่เป็นไร เราอย่าไปวางความรู้ ให้เรากำหนดความรู้ไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้นมาในระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนา ให้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้น เมื่อเห็นตามความเป็นจริงแล้ว เราก็วาง เพราะอาการที่มันเกิดขึ้นมา เป็นกิริยาอันหนึ่งเท่านั้น
ในการทำความสงบมันทำได้โดยทั่วไป เรานั่งอยู่เฉยๆมันก็สงบได้ แต่เหตุที่จะสงบเพราะอะไร เราทำอะไรมาเป็นเหตุ เราพิจารณาอะไรมาเป็นเหตุ ไปดูหาเหตุที่จะทำการที่จะทำจิตให้สงบได้ โดยทั่วไปนี่เราทำกันได้ แต่การที่จะมาเดินมรรค การที่จะมาเดินปัญญา เพราะความสงบ ก็เหมือนกับเรานอน ตั้งแต่เราเกิดมาแล้วก็นอนมาตลอดมา แต่มันได้อะไรจากการนอน เรามองหาประโยชน์ที่ได้จากการนอน ได้พักผ่อนนิดหน่อย นั่นคือการความทำความสงบ แต่การที่เรามาอยู่ทั่วไปบัดนี้เราทำความเข้าใจกับสัจธรรมได้ไหมในเวลาทั่วไป เราพิจารณา ของที่มันมีอยู่ของที่มาเกี่ยวข้องกับใจเรา เห็นตามความเป็นจริงได้ไหม หรือในระหว่างที่มันเกิดขึ้นมาในระหว่างที่เราทำภาวนาอยู่ เราต้องการจะเห็นตามความเป็นจริง ในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา แต่พอมันเกิดความสงบขึ้นมา เราไม่ได้พิจารณา หรือมันเกิดการเห็นขึ้นมาแต่ละอย่าง มันจะเห็นส่วนไหนของร่างกาย ก็แล้วแต่ว่ามันจะเห็นส่วนไหนของร่างกาย หรือมันจะเห็นส่วนไหนของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรา วันนี้เมื่อมันเห็น แล้วเราให้เห็นให้มันขาดได้ไหม แต่ละอย่าง ให้ขาดลงไปตามสภาพเดิมของมัน คือ ขาดเป็นสภาพเดิมของมันคืออะไร ร่างกายของเราส่วนแข็งแข็ง อันนี้เป็นธาตุดิน ส่วนเหลวๆในร่างกายของเราเนี่ยเป็นธาตุน้ำ ช่องว่างในร่างกายของเราคือลม ความอบอุ่นในร่างกายคือไฟ แต่ในระหว่างที่เราเห็น ในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา เราจะเห็นธาตุดินหรือเห็นร่างกายส่วนไหน ร่างกายส่วนนั้นก็เป็นดิน ที่มันแข็งๆอยู่ในร่างกายของเรา ส่วนที่เป็น อวัยวะส่วนแข็งๆในร่างกายคือดิน เล็บนี่ก็เป็นดิน กระดูกก็เป็นดิน เอ็นก็เป็นดินเนื้อก็เป็นดิน เยื่อในกระดูกก็เป็นดิน เมื่อเราเห็นมันลงไปแล้วมันขาดลงไปเป็นสภาพเดิมของมันได้ไหม แต่ถ้ามันขาดลงไปเป็นสภาพเดิมของมันไม่ได้ ก็เห็นครึ่งครึ่งกลางกลาง มันก็ยังดี ยังดีกว่าไม่เห็นอะไรเลย ฉะนั้นเราก็ทำต่อไป มันจะเห็นร่างกายส่วนไหนก็ตาม ในระหว่างที่เราทำความเพียร เราทำความสงบ หรือหลังจากความสงบ แล้วมันจะเกิดอุคหานิมิต เราก็พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงของมัน อันนั้นเรียกว่าอุคหานิมิต เห็นร่างกายของเราส่วนใดส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้พิจารณาให้มันขาดลงไป เป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไป เสร็จแล้วเราก็ใครเป็นคนรู้บัดนี้เราก็กลับมาหาผู้รู้ หรือเราพิจารณาขาดลงไปแล้วบัดนี้เราปล่อยจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลย คลายอารมณ์ที่เป็นอุคหานิมิตนั้นออก ทะลุจิตลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ บัดนี้เห็นแต่ความเวิ้งว้างของจิต มีแต่ความรู้สึก ว่ามันลอยไปในอากาศหรือมีความรู้สึกว่ามัน สว่าง มันสว่างก็สว่างอยู่ที่จิต ไม่ได้ไปสว่างอยู่ที่อื่น รู้ก็รู้อยู่ที่จิตไม่ได้ไปรู้อยู่ที่อื่น หรือบางคนในระหว่างที่ จิตมันขาดลงไปเป็นอัปปนาสมาธิ มันขาดจากสมมุติที่มันขาดลงไปเป็นความเวิ้งว้างของจิต ในบางคนจะมีเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนกับแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายลงมา หรือเหมือนกับลอยไปอยู่ในกลางมหาสมุทร มีแต่เสียงคลื่นมีแต่เสียงอะไรต่ออะไรต่างๆ หรือรู้สึกว่า มันหวั่นไหวไปหมดทั้งร่างกายและจิตใจ หรือเหมือนกันกับว่ากุฏิมันจะถล่มลงไปใน เหมือนกับมันลอยอยู่ไปในอากาศเฉยๆ ที่พักที่อาศัย มันจะเกิดอะไรขึ้นมาในระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนา ให้เรากลับมาหาความรู้ มันรู้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้มันรู้อยู่ที่ใจเราก็กลับมากำหนดที่ใจ ไออาการเหล่านั้นกิริยาเหล่านั้นมันก็หายไป มันเป็นแค่กิริยาอันหนึ่งเท่านั้น มันจะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวหรือมันจะเกิดอะไรก็ตาม ในระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนามันเกิดขึ้นมาจากการทำของเราเอง ไม่ได้เกิดขึ้นมาแบบไม่มีเหตุมีผล พอเรามาพิจารณาร่างกายไป เราถอยออกมาพิจารณา ที่อุปจารสมาธิ พอมานึกถึงร่างกายมันหายไปเลยร่างกาย ยังไม่ทันได้เห็นเลย เห็นแวบเดียวแล้วก็หายไปแล้ว วันนี้เหลือแต่ความเบื้องวางของจิต เราไม่ตกใจเราอย่าไปตกใจ เพราะมาดูร่างกายมันแวบเดียวมันหายไป เพราะว่า จิตที่มันมีกำลัง ร่างกายนั้นมันหายไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ มันก็เป็นร่างกายของเรานี่แหละ ดินที่มีอยู่ในโลกนี้ก็เป็นร่างกายของเรานี่แหละ น้ำที่มีอยู่ในโลกนี้ก็เป็นน้ำของเรานี่แหละไม่ได้มีอะไรของใครที่ไหน เป็นของเราแต่ละคนแต่ละคน เพราะกระดูกที่ถมทับอยู่ในแผ่นดินนี่ เอามาเรียงเรียงเรียงกันนะถมทับอยู่ในแผ่นดินนี่มัน7 ชั้น นู่น เป็นกระดูกของเราทั้งนั้นเนี่ย ดังนั้นดินที่อยู่ในโลกนี้ก็เป็นดินของเราทั้งหมด ส่วนหนึ่งนะ ฉะนั้นการทำความเพียรอย่าไปกลัวว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นอะไรก็ตามให้เรากำหนดความรู้ไว้ มันรู้อยู่ที่ใจของเราไม่เป็นไร เราจะไปวางความรู้ ให้เรากำหนดความรู้ไว้ มันจะเกิดอะไรขึ้นมาในระหว่างที่เราทำสมาธิภาวนา ให้เห็นตามความเป็นจริงเท่านั้น เมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงแล้วเราก็วาง เพราะอาการที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นกิริยาอันหนึ่งเท่านั้น ก็เหมือนกับเราเดินอยู่ทั่วไป เหมือนกับเราลืมตาอยู่นี่ เรามองเห็นอะไรต่ออะไรต่างๆแต่เราไม่ได้เป็นของที่มันเราไปเห็นนั้น เราไม่ใช่เรา ไอ้ของที่เราไปเห็นนั้น มันเป็นแค่กิริยาอันหนึ่งเท่านั้น สัตว์โลกเป็นกิริยาอันหนึ่งทั้งหมด เป็นสังสารวัฏเหมือนกันทุกคน ทุกคนที่ตกอยู่ในสังสารวัฏอันนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างกัน ความ ลำบากลำบนความทุกข์ยากลำบาก ก็เหมือนกัน คนในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน ก็มีที่แตกต่างกันก็ทุกคนละอย่าง ทุกไม่เหมือนกัน แต่ ทุกที่ใจอันเดียวกัน แต่ร่างกายจะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ละคนจะมีความลำบากในร่างกายแตกต่างกันออกไป แต่ มันมาเป็นรวมกันมาอยู่ที่ใจอันเดียวกัน ใจเป็นใจอันเดียวกัน ส่วนร่างกายก็เป็นคนละอย่างคนละอัน เหมือนกับว่า ความเข้าใจในร่างกายที่แตกต่างกันออกไป เข้าใจมากเข้าใจน้อย วางได้มากวางได้น้อย เป็นแค่นั้น แต่ละคนที่มีความแตกต่างกันแค่นั้น แตกต่างกันการที่วาง อาหารเหมือนกันที่เราทานเข้าไปบริโภคเข้าไป ทานได้มากได้น้อยแตกต่างกันออกไปแต่ละคน จะให้เหมือนกันไม่ได้ เพราะกรรมเป็นของของตน กรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่จำแนก สัตว์ให้ปานีตเร็วซามต่างกันนั่น มันเป็นของกรรมเป็นผลของกรรมวิบากของกรรม ดังนั้นการทำความภาคความเพียร เป็นอันเดียวกัน ความทุกข์ยากลำบากเหมือนกัน แต่ทุกข์แต่ละคนมีความแตกต่างกัน เพราะว่าแต่ละคนมีการรับ ในความทุกข์นั้นไม่เหมือนกัน เพราะว่าทุกข์มากทุกข์น้อย บางคนก็ เป็นไม่เป็นอะไรธรรมดา บางคนหูเหมือนกับจะใจจะขาด ในขณะที่ทำสมาธิภาวนาเข้าไป นั่นความแตกต่างกันมี ฉะนั้นวิธีการพิจารณาวิธีการทำความเพียรแตกต่างกันออกไป ระยะการเดินการยืนการนั่งการนอนที่แตกต่างกัน ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น อย่าไปสนใจกับคนอื่น ให้มาสนใจกับตัวเองที่เราทำได้มากได้น้อยก็เป็นผลของเราเป็นบุญของเรา ไม่ได้เป็นบุญของคนอื่นคนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่น อย่าไปมองข้ามตัวเอง ให้กลับมามองอยู่กับตัวเองอย่างเดียว ที่ว่าอัจฉตาวาพหิทาวา อัจฉตาคือภายในพหิทาคือภายนอก ไม่ต้องไปสนใจกับภายนอกเรามาสนใจกับภายในอย่างเดียว ว่าเราข้ามวัฏฏะได้หรือยัง เราข้าม ความเกิดแก่เจ็บตายได้หรือยัง เรายอมรับความจริง เห็นตามความเป็นจริงได้หรือยัง ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในถึงเวลาจุดที่มันจะต้องทิ้ง ดินมันกำเริบหรือน้ำมันกำเริบหรือไฟมันกำเริบนั่น แต่ละคนมีความแตกต่างกัน ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนาหรือการปฏิบัติ เราจะบอกว่าปฏิบัติเหมือนกัน แต่ความเข้าใจ ในธรรมคนละอย่างกัน ความละเอียด ความหนักเบาต่างกัน ในการทำงาน บางคนก็ทำงาน ถึงว่า อุคติปัญโย เพียงแค่ได้ยินได้ฟังก็เข้าใจโดยแจ่มแจ้ง วิปติปัญญู ต้องเอามาประกอบความภาคความเพียร พิจารณา อย่าง เป็นเอาเป็นเอาตายกับตัวเองถึงจะได้เข้าใจ เรียกว่าวิปติปัญญูเนยยะ เรียกว่า ขาด การได้ยินได้ฟังไม่ได้ ขาดการเห็นการรู้ไม่ได้ เราจะต้องทำความรู้กับตัวของเราอยู่ตลอดเวลา ว่างไม่ได้ ว่างแล้วมันจะเตลิด เรียกว่าเนยยะ ส่วนปทะปรมะ คือคนตายเคลื่อนที่ หูก็หนวกตาก็บอด ใจก็บอด วันนี้ทำไง รู้ว่าตัวเอง ตาบอดหูหนวก ใจบอด รู้ว่าตัวเอง ว่า ไม่เข้าใจในธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้าโดยง่าย แต่ต้องอาศัยความภาคความเพียร แสนสาหัส ถึงจะเข้าใจได้ ถึงจะมีตาลืนตาออกมาได้ ได้เห็นธรรมะคำสั่งสอนของผู้เจ้า แต่ต้องอาศัยความภาคความเพียรอย่างแสนสาหัส ถึงว่ามีความแตกต่างกัน ที่เรียกว่าประเภทบุคคลปะทะปรมะ คือคนตายเคลื่อนที่ อย่างเป็นกันอยู่ทั้งบ้านทั้งเมือง เรียกว่าคนตายทั้งนั้น คือตาบอดหูหนวก ใจบอด เป็นจิตเวชนะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะเก่ง เก่งด้วยกันทั้งหมด แต่เก่งคนละอย่าง เก่งในความฟุ้งซ่านเก่งในความฟุ้งเฟ้อเหิม เก่งทั้งนั้นมีแต่ความเก่งด้วยกัน จิตเวชในความโลภจิตเวชในความโกรธจิตเวชในความหลง จิตเวชในโภคสมบัติ เป็นโรคจิตทั้งนั้น ถ้าเห็นอะไรไม่ได้ต้องคว้าไปก่อน สมัยก่อนได้ยินพรรคพวกเขาพูดตั้งแต่ก่อนที่อาตมายังไม่บวช มันมีคนบางหมู่บ้าน ถ้ามันลงจากบ้านไปแล้วนี่มันจะต้องไปหยิบของเข้ามา คือมันเป็นจิตเวช มันหยิบ ของในหมู่บ้านเขานะ มันหาอะไรไม่ได้ มันไปขโมยอะไร ไปขโมยเอาลิ่มที่เขาตี หรือไปขโมยสาก ที่เขาตำข้าว พวกเขามีสากตำข้าวมีอะไรสมัยตอนคกกระเดื่อง มันไปขโมยเอาสากเขามาไปขโมยเอาลิ่มเขามานะ มันเป็นจิตเวช ได้ยินพรรคพวกเขาพูดให้ฟังก่อนเรานึกได้ว่า พวกจิตเวชไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่ดีนะคนดี แต่เวลาออกจากบ้านไปเราจะต้องไปหยิบเอาของเข้าของคนอื่นเข้ามา ถ้าไม่หยิบไม่ได้มันนอนไม่หลับ มันจะต้องกลับไปใหม่ ไปเอาเข้ามาจนได้ พอภายหลังมาพวกเราได้ยินเขาพูดกันแล้วก็เลยไปดู อย่างของที่มันเป็นลิ่มตีมองตีสากลิ่มตีให้มันแน่น ถ้าไม่มีลิ่มมันก็ตีไม่ได้สากตำข้าว สากคกกระเดื่องอะไรต่ออะไรพวก สมัยก่อนไม่มีโรงสีอย่างทุกวันนี้ตำคกกระเดื่องกัน มันไปขโมยเอาลิ่มเขามา ปะโถ อันนี้มันเป็นจิตเวช พวกขโมยพวกอะไรต่ออะไรต่างๆพวกนี้เป็นพวกจิตเวชทั้งนั้น แต่ มันไม่ใช่ว่าไม่เป็นคนดีเป็นคนดีเป็นคนเสียสละทำงานทำการอะไรปกติ แต่ถ้าเวลามันออกไปบางครั้งมันตั้งใจจะต้องไป เอาข้าวของของคนอื่นเข้ามาเป็นของของตน นั่นคือมันเป็นจิตเวชอีกอันหนึ่ง ฉะนั้นพวกเราที่เข้ามาปฏิบัติ เรามาเฝ้าสังเกตดูตัวเอง อย่างโทรศัพท์ มีข่าวมาเยอะทุกวันนี้ ข่าวอะไร คนเป็นจิตเวชเพราะโทรศัพท์ ในบางคน วางโทรศัพท์ไม่ได้ จะต้องถือไว้ตลอดเวลา หรือต้องดูอยู่ตลอดเวลา กลายมาเป็นสังคมก้มหน้า เป็นสังคมส่วนตัว ไม่พูดจาพาทีกับใครทั้งนั้น แต่แท้ที่จริงอันนี้มันเป็นจิตเวชแล้วนะ ไม่รู้จักกาลไม่รู้จักเวลาไม่รู้จักบุคคลไม่รู้จักสถานที่นั่น เห็นไหม เขาเรียกว่ารู้จักคำว่ากาลเทศะ รู้จักกาลรู้จักเวลารู้จักบุคคลรู้จักสถานที่ เราจะมากำจัดอารมณ์ส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดนั่น เห็นไหม การปฏิบัตินั้นเราจะต้องเป็นคนที่มาจำกัด กิเลสส่วนหยาบ กิเลสส่วนกลางๆหรือกิเลสส่วนละเอียด เราจะทำยังไงที่เราจะกำจัดมัน ไม่ให้มันมาพอกพูนจิตใจของเรา แต่แล้วบัดนี้ การสื่อสารมวลชนต่างๆนั้นคืออารมณ์ส่วนหยาบใช่ไหม หรือเป็นอารมณ์ชนิดไหน เราไม่เข้าใจ ในพวกที่ใช้โทรศัพท์ เราไม่เข้าใจ ฉะนั้นในเมื่อเราไม่เข้าใจก็คือเราไม่เข้าใจเอาเลยว่า ทำไมถึงต้อง หลงกันถึงขนาดนั้น แล้วโทรศัพท์นั้นหรือมันจะพาหามรรคผลนิพพาน โทรศัพท์นั้นหรือมันจะพาไป เทวโลกพรหมโลกหรือนิพพาน แต่ถ้าโทรศัพท์มันไปได้มันควรไปกันหมดแล้ว แก้วแหวนเงินทองต่างๆถ้ามันพาเราไปได้มันไปกันหมดแล้ว มันไม่ได้เอาแก้วแหวนเงินทองไป มันไม่ได้เอาโทรศัพท์ไป เทวโลกพรหมโลกนิพพานนั่น มันเอาใจไป แล้วเราหาใจของเราเห็นหรือยัง สติสัมปชัญญะ สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่หรือยัง ไม่มีอารมณ์อื่นมาเกี่ยวข้องกับใจของเรานะ ใจของเราปราศจากอารมณ์ต่างๆไม่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด ใจของเราเป็น อารมณ์อีกอันหนึ่ง ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ สมมุติ ใจของเรามันตกอยู่ในกฎของวิมุตติ มันไปได้หรือยัง มันเกิดขึ้นมาหรือยังกฎของวิมุตติ ในใจของเรา หรือเรายังมองหาอะไรไม่เห็นเลย สมถะก็ยังไม่รู้จักเลยมันเป็นยังไงสมถะวิปัสสนาเป็นยังไง ฌานเป็นยังไง จิตเป็นบริกรรมชวนะเป็นยังไงจิตวางคำบริกรรมลงไปได้มันเป็นยังไง เป็นอุปจารสมาธิมันเป็นยังไง เป็นอัปปนาสมาธิมันเป็นยังไง ถ้าเรายังไม่เข้าใจในหลักของสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานฌานคือการเพ่ง แล้วเราจะไปแสวงหาความสุข จากโลกภายนอก มันไม่ได้เป็นความสุขของใจเลยโลกภายนอก เป็นความทุกข์ดุนๆฉะนั้นเราต้องหาความสุขจากใจที่มันสงบที่มันปราศจาก สิ่งมัวหมองต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นมาที่ใจของเรา สิ่งมัวหมองต่างๆนั้นไม่เกิด อารมณ์ต่างๆไม่มีที่จะมาก่อกวนจิตใจของเรา เราเห็นแต่ความเกิดและความดับ เห็นแต่ของที่มันไม่เที่ยงนั่น มันแตกต่างกัน